ได้บุญเยอะ ทำบุญตักบาตร100 ครั้ง ยังไม่เท่าทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังญาติธรรมทุกท่านได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับครูกฎ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ การดูแลบุพการี การทำดีกับพ่อแม่นั้นได้บุญเยอะมาก เคยได้ยินไหมว่า ทำบุญตักบาตร100 ครั้งไม่เท่าทำดีกับพ่อแม่เพียงครั้งเดียว ทำบุญมามากมายขอพรมาหลายวัด แต่ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นเลย รู้หรือไม่ว่าพรที่ประเสริฐที่สุดคือพรที่กล่าวออกจากปากบิดามารดา ฉะนั้นหากอยากได้บุญอยากมีชีวิตดี ไม่จำเป็นต้องไปสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน เริ่มจากการทำบุญกับบุพการีของท่านก่อน เพราะท่านคือผู้มีพระคุณ หลายคนไปบริจาคมูลนิธิต่างๆ แต่ทำไมชีวิตก็ไม่เจริญไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง เป็นเพราะไม่เคยดูแลปรนนิบัติอะไรให้พ่อแม่เลย ข้าวสักจานไม่เคยตักให้ท่าน อาหารสักอย่างไม่เคยทำให้ท่านกิน อย่างนี้แล้ว บุญกุศลจะเกิดได้อย่างไร วิธีทำบุญกับพ่อแม่ พระในบ้าน การดูแลทั่วไป ให้ท่านกินอิ่มนอนหลับสบาย ถือเป็นสิ่งที่ลูกๆควรจะปฏิบัติ แค่เรื่องเล็กน้อยอย่างการทำอาหารให้ท่านทาน ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างการดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการทำกับข้าวไปวัด มีหลายคนทำกับข้าวไปทำบุญที่วัดได้ แต่ไม่เคยทำกับข้าวให้พ่อแม่กินเลย เราควรทำให้อาหารแล้ว แบ่งให้พ่อกับแม่ จากนั้นค่อยแบ่งไปทำบุญที่วัดถึงจะถูก เวลาอุทิศบุญแผ่เมตตาทุกครั้ง จะต้องอุทิศบุญให้พ่อกับแม่ก่อน การอุทิศบุญไปให้พ่อแม่ก่อน ก็จะยิ่งได้บุญกุศลยิ่งขึ้น โดยคำกล่าวอุทิศมีว่า อิทังเมมาตาปิตูนัง โหตุ สุขิตาโหตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ฉะนั้นหากอยากขอพรให้ชีวิตสมหวัง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน เริ่มจากการทำบุญกับบุพการีของท่านก่อน คนเป็นพ่อแม่มักจะรู้เสมอว่าลูกชอบกินอะไร อยากได้อะไร แต่ลูกมักจะไม่ค่อยรู้ว่าพ่อแม่ชอบอะไร สิ่งที่ท่านเคยทำให้เรามา ก็ควรจะทำให้ท่านบ้าง หาซื้ออะไรที่ท่านชอบกิน ของอะไรที่ท่านอยากได้ก็ซื้อมาให้ท่านในวันพิเศษ เช่นวันเกิดก็ซื้อของขวัญวันเกิดมาให้ท่าน ไม่จำเป็นต้องเป็นของที่มีมูลค่ามากมาย แค่มีใจที่นึกถึง อยากจะให้พ่อแม่ ก็ดีใจมากพอแล้ว พ่อแม่ไม่ใช่อะไหล่รถที่พอเสียแล้วจะมีของใหม่มาทดแทน ถ้าคุณมีพี่น้องหลายคน แล้วหน้าที่การดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ต้องเป็นคุณ จงอย่าใช้คำว่าภาระ เพราะพ่อแม่คนไหนที่บอกลูกคือภาระ ดังนั้นการตอบแทนบุญคุณ การดูแลท่านยามแก่ชารา เป็นสิ่งที่ควรทำ อย่ามาคิดกตัญญูตอนที่ไม่มีท่านแล้ว คนรวยจริงคือคนที่มีเงินสามารถเลี้ยงดูตนเองและพ่อแม่ได้อยู่อย่างสุขสบายได้ ไม่ใช่คนที่เอาเงินพ่อแม่ที่หามาอย่างยากลำบากมาใช้แล้วบอกว่าตัวเองรวย ครัวโตจึงเปรียบพ่อแม่เป็นดังพระอรหันต์ในบ้าน ทำไมครัวโตจึงเปรียบพ่อแม่ดังพระอรหันต์ในบ้าน เชื่อว่าหลายท่านคงเคยได้ยินประโยคที่บอกว่า พระอรหันต์อยู่ในบ้าน หรือพ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูกมาแล้ว แต่ไม่เคยรู้ที่มาและความหมายอันลึกซึ้งอย่างนี้อย่างชัดแจ้ง โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 จากการเทศน์ของท่าน สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หรือนามที่นิยมเรียก สมเด็จโต หลวงปู่โต ครัวโต หรือสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งเป็นที่ทราบดีว่าสมเด็จโต ท่านเป็นยอดนักเทศน์ ท่านเทศน์ได้จับใจคนฟัง ธรรมเทศนาของท่านเข้าใจง่าย และท่านใช้คำตรงไทยๆ เป็นภาษาพื้นๆที่คนทั่วไปได้ฟังก็เข้าใจ เป็นที่นิยมของชนทุกชั้นสมัยนั้น คราหนึ่งสมเด็จโตท่านได้เล่า ท่านได้รับนิมนต์ให้แสดงธรรมณพระที่นั่ง อมรินทรวินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จออกมาท่ามกลางเหล่าขุนนางข้าราชการ และข้าราชบริพาร ครั้นพอพบหน้า ท่านเจ้าผู้ครองแผ่นดินก็สงสัย บอกว่าท่านเจ้าคุณเห็นเขาชมกันทั้งเมืองว่าท่านเทศดีนักนี่ วันนี้ต้องขอพิสูจน์หน่อย สมเด็จโตทรงทูลว่าผู้ที่ไม่เคยฟังในธรรม ครั้นเขาฟังธรรมจะได้รู้เห็นในธรรมนี้แล้ว เขาก็ชมว่าดี ขอถวายพระพรมหาบพิตร และวันนี้อาตมาจะมาเทศเรื่องพระอรหันต์อยู่ในบ้าน ฝ่ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเหล่าขุนนางข้าราชการ บริพารต่างก็มีความสงสัย เพราะเคยได้ยินแต่ว่าพระอรหันต์ท่านจะอยู่ในถ้ำในป่า ในเขา ในที่เงียบสงัดหรือที่วัดวาอารามเท่านั้น แต่ทำไมสมเด็จโตจึงกล่าวว่าจะเทศนาเรื่องพระอรหันต์อยู่ในบ้าน ในขณะที่ทุกคนพากันคิดสงสัยอยู่นั้น ฝ่ายสมเด็จโตทรงทราบด้วยญาณวิถีของทุกคน ท่านจึงขยายความต่อไปว่า จิตพระอรหันต์เป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านละจากความโลภ ความหลง ไม่ยินดียินร้ายในเรื่องใดๆทั้งสิ้น เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม หากใครได้ทำบุญกับพระอรหันต์แล้วไซร้ ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่สุด บุญที่ได้ทำกับท่านจะให้ผลในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้า ทุกๆคนจึงมุ่งเสาะแสวงหาแต่พระอรหันต์ที่อยู่นอกบ้าน แต่ไม่เคยมองเห็นพระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านเลย ทุกๆคนที่นั่งฟังเทศนาอยู่ในที่แห่งนั้น ต่างทำสีหน้างุนงงไปตามกัน เพราะไม่เข้าใจความหมาย สมเด็จโตจึงเทศนาต่อไปว่า พระอรหันต์คือพระผู้ประเสริฐ คนเราทั้งหลายพยายามค้นหา พระผู้ประเสริฐเพียงหวังที่จะยึดท่าน เกาะผ้าเหลืองท่าน เกาะหลังของท่าน เพื่อให้ท่านพาไปสู่ความสุข แม้ว่าท่านจะอยู่ไกลสุดขอบฟ้า คนเราก็ยังอุตส่าห์ดันด้นดิ้นรนไปหา เพียงหวังเพื่อยึดเหนี่ยวและบูชาท่าน แต่พระอยู่ในภายในใกล้ตัวที่สุดกลับมองข้าม มองไม่เห็น เหมือนใกล้เกลือ แต่กลับไปกินด่าง อันน้ำใจของพ่อแม่ที่มีให้ลูก มีแต่ความบริสุทธิ์ ไม่คิดหวังสิ่งตอบแทน เช่นเดียวกับน้ำใจของพระอรหันต์ที่มีต่อมนุษย์ ก็มีความบริสุทธิ์เช่นเดียวกัน พ่อแม่จึงเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูก ท่านมีน้ำใจบริสุทธิ์ต่อลูกมากมายนัก ท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องของท่าน ทนทุกข์ทรมานร่วม9 เดือน 10 เดือนบ้าง แต่ท่านก็ไม่เคยปริปากบ่นสักนิด มีแต่ความสุขใจแม้ลูกเกิดมาแล้วพิกลพิการ หูหนวกตาบอด ท่านก็ยังรักยังสงสาร เพราะท่านคิดเสมอว่านั่นคือสายเลือด ถือว่าเป็นลูกไม่เคยคิดรังเกียจและทอดทิ้ง แต่ท่านกลับจะเพิ่มความรักและความสงสารมากยิ่งขึ้น ครั้นตอนที่เราเป็นเด็กเล็กๆ ก็ซุกซนรู้เท่าไม่ถึงการ เราเคยหยิกเคยข่วนทุบตีเตะต่อยกัด หรือด่าทอพ่อแม่ต่างๆนานา เพราะความไร้เดียงสา ท่านก็ไม่เคยโกรธเคือง กลับยิ้มร่าชอบใจ เพิ่มความรักความเอ็นดูให้เสียอีก แม้เราจะเป็นผู้ใหญ่รู้ผิดชอบชั่วดี แต่บางครั้งด้วยความโกรธความหลง เราก็ยังทุบตีหรือด่าทอท่านอยู่ แทนที่ท่านจะโกรธหรือถือโทษเอาผิดต่อเรา ท่านกลับยอมนิ่งเฉย ยอมที่จะทนรับทุกข์เพียงฝ่ายเดียว ยอมเสียน้ำตา ยอมเป็นเครื่องรองรับมือ รับเท้าและปากของเรา เป็นยังไงล่ะครับสำหรับการเทศน์กันนี้ของสมเด็จโต ช่างเรียบง่าย แต่อย่างลึกสู่ใจมิหนำซ้ำ ยังรวบเนื้อหาสำคัญของพระพุทธศาสนาไว้อย่างไม่ผิดเพี้ยน ดังนั้นเมื่อพวกเราทราบอย่างนี้แล้ว ก็ไม่ควรเสียเวลากราบไหว้ผู้มีอำนาจเงินตรา หรือวิ่งไล่ตามหาผู้มีฤทธิเดช หรือพวกที่แอบอ้างว่าติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้ เพียงเพื่อขอพรขอโชคลาภจากเขาทั้งหลาย ในทางกลับกันเราควรหมั่นดูแลบุพการี เราอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้ขอฝากอีกหนึ่งคำสอนของหลวงพ่อพุทธานิโยไว้เตือนสติของพวกเราดังนี้นะครับ เราไหว้พ่อแม่ไม่ได้ อย่าไปไหว้พระ อย่าไปเที่ยวหาเลี้ยงพระให้อิ่ม ของดีๆคนไปให้พระกินหมด ให้พ่อแม่อดอยากนี่ ตกนรกกันหมด ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ครูกฎนำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากครูกฎผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจ คุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ